มามามาเข้าแถวก่อนคู่แรกมาครับลูกมาเข้าแถวกันก่อนครับเร็ว มาครับเร็ว สามสามเร็ว
ไปลูกเขาใส่หมดเลยลูกไป หาแขนหาแขนออกไม่เจอ เออ อ่ามองกล้องลูก เฮ้ ยี่สิบครับยี่สิบ
สลับแดนไหมหรือว่ายี่สิบ
ยี่สิบจบเลยยี่สิบจบเลย
มีพักเตะครับ
ไม่มีนาทีเดียวเลยครับ
ไปใส่เยี่ยมเล่นบอล
ยิงเลย บอลเริ่มแล้วนะคะ ชอบยิ้มเว็บ FC vs กับ The Winner นะคะ รุ่น ยู เก้า นะคะวันนี้ ภาพชัดไหมคะ โอ๊ย
ไอ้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  กดกดตัวหลังกดกด ตัวบนอย่าเพิ่งเข้า ไล่เลยคินไล่เลยเดี๋ยวมาไอ้ ดีมากกอไผ่ ออกไล่เลยออกออกไล่เลยกด ถึงไอ้ถึงไอ้ถึง เดี๋ยวมาไอ้ไอ้ต่อไอ้ต่อไอ้ไล่ต่อไอ้ไล่ต่อ
ยิงโอ๊ย
ออกวิ่งออกวิ่งเลย สวยสวย สวยออก ตัวได้เลยโอ้ยโอ้ย เจ็บเปล่า สวย รู้ตัวเนี่ยเอาเบอร์สี่เจ็ดจะประกบเลย สวย
บอลอยู่ที่ลามอสโอซิลสิน โอซิลโอซิลโอซิลยิง มอสมอส โอ้ เก่งมาก
วิ่งข้างหน้าเลยวิ่งข้างหน้าเลย
ไอ้ไอ้ไอ้เดินตามบอลไปไหนไอ้
YouTube นะคะประตูของเราคือ YouTube นะคะ
บอลบอลดูคู่กับบอลไผ่อะ
สวย
เอา
บอลเลยเอาบอลเลยเอาบอลเลย
พาคินพาคินลูกพาคินยิงเลย โอซิลซ้ำ สินนะคะบอลอยู่ที่สิน สิน เอาอยู่ไหมไปที่ลามอส ยิงโอ้ยติด เก่งแล้วลูก ชอบยิ้มทุ่ม ยิงซ้ำ
วิ่งไปหน้าเลยอ๋อมวิ่งไปหน้าเลย อ๋อมวิ่งหาบอลนี่
ไปได้ต่อ
อันนี้พาคิน
แผ่นดินหลุดเข้าไป แผ่นดินหลุดไปลามอส ลามอสแผ่นดิน หลุดเข้าไป หลุดเข้าไป
แทน
แผ่นดิน แผ่นดินหลุดลามอสลามอสลามอสยืนกลางคู่กับไอ้ ไอ้สิน กองหลังตัวเดียว
อ๋อมไปหน้าเลยอ๋อม โอ้โห
ลงกดลงกดลง
เอาที่สินแล้วเอาสินสิน
เล่นสองคน
สินเอาอยู่ลูกสินเอาอยู่
สองคน
ฝากเชียร์ชอบยิ้ม FC กดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะคะ
เอากองกลางเล่นสองคน แผ่นดินแผ่นดินจะตามเกมกลางไว้ลามอสลามอสเติมเติม เติม ลามอส ปากินปากิน บอลลงบอลลงปากิน กินกินลงมาก่อนกิน มานี่มานี่มานี่ เมื่อลามอสไปอยู่ตรงนั้นอย่ามาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงกลางเข้าใจไหมมันหน้าที่เราแล้วลามอสอยู่ที่กลางแล้วเล่นคนเดียว
โค้ชวิทย์สวัสดีค่ะ
ลามอสลามอสยืนคู่กับไอ้ติ๋นเลยรู้ไหมช่วยติ๋นมาติ๋นมันเจ็บขา กล้าให้กล้าให้กล้าให้กล้าทำ แผ่นดินแผ่นดินไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง แผ่นดินไม่ต้องยุ่งยืนตรงนั้นเลยไม่ต้องยุ่งคอยตัดเกมแผ่นดินขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อืม อ่า ไอซิวเจ็บ เมื่อกี้ยังไม่ได้แต่ตอนที่ไม่ดูไม่ทัน ดูดูในกล้องแล้วมันดูไม่ทัน
ไกลไกลไกล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เชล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 ไอ้เชล
เจ็บไหมเนี่ยเมื่อกี้ ฟิว
คิว นี่ ที่โค้ชเปลี่ยนไม่ใช่อะไรโค้ชจะมาแนะนำเวลาคิวไปเดี่ยวเดี่ยวเนี่ยต้องกล้าเล่นเขาดูเพื่อนก่อนตอนดูเพื่อนก่อนคิวจะทำเองหรือจะนั่นก็มันอยู่ที่คิวเข้าใจไหมโอเคไปกินน้ำคิวสองลูก
แผ่นดิน
อาทิตย์ ป๊อกป๊อกป๊อกกับคินเล่นหน้าเลยสองคนเลยหน้าซ้ายหน้าขวาเลยพี่ได้พี่ได้พี่ได้คอยไล่ตรงกลางไว้ไม่ต้องขึ้นเยอะไล่ตรงกลางไว้ เดินเลยชิดเลย ตัวหลังบด เอากอไผ่กอไผ่ กอไผ่ลงกอไผ่ลงโอดตัวหลังกอไผ่ลงตัวนู้น โอดตัวหลังโอด
เอาอย่าหนีบอลดิ
เฮ้ยอย่าหยุดดิเมื่อกี้เล่นต่อดิ เร็ว พาเคนพาเคน พาเคนพาเคน ปลดปลดออกมาเล่นริมเส้น ปลดออกมาเล่นริมเส้น กินน้ำก่อนลูก แล้วเดี๋ยวมาฟังแท็กติกโค้ชไป
โอ้ย ไม่มีการเจรจาหยุดยิงนะเอาเต็มที่เลย
กลับไปที่กลับไปที่ เดินเดินเดิน เดิน
ยิงลีสิ สิ ปอดปอด ปอดเอาอยู่
เอาไว้เอาไว้
กอไผ่ข้างหลังกอไผ่
กล้าเล่น
ปอด
พลิกไป
ปอดเอาอยู่ลูก
กล้าเล่นกล้าเล่นพลิกไป เดียว ดีมาก
แผ่นดินน้อยอยู่
พี่นายพี่นายลงมาตรงกลางพี่นายลงมาตรงกลาง
แผ่นดิน
บอลอย่าเดินบอลออกมาพักบอล ไปเล่นไปเล่นซ้าย บอลบอลออกมาพักบอลไอ้ไม่ใช่
โบนัสโบนัสโบนัส
ให้ไปให้ตรงตรงให้ตรงตรงให้ตรงตรง ให้ให้ เร็ว เฮ้ยลงเร็ว บอลจะลงตำแหน่งเนี่ยนะบอล นี่เลยเลย
พี่เต้นเลยเลย
เลย
แผ่นดินแผ่นดิน
พี่นายตรงกลางไว้พี่นายตรงกลางไว้พี่นายตรงกลางไว้
มาลงมาดิ
ลงพี่ลงไปลงพี่ลง พี่นายลงพี่นาย พี่นาย
แผ่นดิน
ไอ้ทุบไป ไอ้พี่นายพี่นายไม่ต้องขึ้นพี่นาย พี่นาย ก็ไพ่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 อยู่ตรงกลาง ยิง
ยูทูบ ยู
พี่นายพี่นายพี่นายลงมาตรงกลาง พี่นายพี่นายลงมาอีกบอลถอยอีกบอล บอล
อ่ะ
ตัวใหญ่มาก
ประตูเก่งไง
ประตูเก่ง
ประตูเก่ง
อ๋ออ๋อ ไอ้ อาเคน อาเคน อาเคนอย่าออกข้างเยอะบีบเลย ถึงออกถึงออกถึง
โอ้ ตอนนี้ยังศูนย์ศูนย์กันอยู่นะคะ ยังไม่มีใครได้สกอร์
เร็วเร็วเร็ว อาเคน อาเคนอาเคนเอาแรงเอาได้นะนะกลางไว้หน่อยอยู่ตรงกลางไว้
ที่หนูหลบได้ใช่ไหมหนูก็ปาดให้คุณแล้วหนูเอาแค่นั้นเองเข้าใจไหมเออ
ถึงหน่อย เอาแล้วหน่อยอาเคน
อาเคนอาเคน
เก็บบอลเก็บบอล ไปไปไป ลงมาลงมาลงมา
พี่นาย พี่นายไม่ต้องขึ้นกอไผ่ไม่ต้องขึ้น โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยไม่โดน พี่นายลงพี่นาย มามาถึงจะไป ถึงจะเข้ากลางไป
ทำไมทุ่มอย่างนั้นแผ่นดิน ปากินปากินอดัมอดัมมาเล่นวิ่งวิ่งขวามาเล่นวิ่งขวา ลามอด ลามอด
ดีข้างบนพี่นายไป ไล่พี่นายไล่พี่นาย พี่นาย พี่นายลงพี่นาย
รำอย่ามือ เก็บบอลเก็บบอลเก็บบอลไปเลย
ให้เลย เซน อืม
ประเด็นประเด็นประเด็น ไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งอยู่กลางไว้
มอสยิงเลย
เล่นการเล่นการเล่น
จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
บอลลง
จะหมดเวลาแล้วเซน
ดีมากให้ ดี
บอนัสยิง โอ้ย มอส เว้ยโอซิลโอซิล หมดเวลาแล้วอ่ะศูนย์ศูนย์ได้สกอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
โอนน้ำน้องๆ